ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจคนสุรินทร์ทำดี วันนี้เราได้เดินทางมาจังหวัดศรีสะเกษอำเภอขุนหาญเพื่อที่จะ มาร่วมงานบุญกับ คุณพ่อท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านสรศาสตร์ศรีเพ็งตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงที่วัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรามาพร้อมคณะนะทีม คนเพจคนสุรินทร์ทำดีครับสวัสดีอ้าวว่ายังไงท่านเจ้าของเพจว่ามา
ครับก็
ตอนนี้เดินทางถึงไหนอย่างไร
ตอนนี้เรามาที่วัดปรือโพธารามครับวัดอยู่ตำบลโพวงครับโพธิวงศ์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ เพื่อจะมาร่วม งานพระราชทานเพลิงศพครับของ หลวงปู่นวลสัจจวโรครับหรือว่าท่านนามสกุลศรีเพ็งท่านเป็นบิดาของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับท่านสรศาสตร์ศรีเพ็งนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้มา เคารพศพท่าน
แต่เช้าเนาะ
ก่อนแต่เช้าครับก็แล้วก็ได้มากราบ นมัสการหลวงพ่อเจ้าวาดองค์ปัจจุบันครับที่ท่านอยู่ตรงนี้เลยครับ
อยู่ข้างบนครับอยู่ข้างบน
ครับอยู่ข้างบน ครับก็ก็ขอเรียนเชิญครับทุกท่านที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ครับที่อยู่ใกล้ไกล ถ้าได้ทราบข่าวนี้นะครับก็มาร่วมงานพระราชทานเพลิงศพช่วง วันที่ในวันที่สิบหกครับสิบหกกรกฎาคมสิบหกกรกฎาคมนี้เป็นวันอาทิตย์
สิบหก เอ่อสิบหกนาฬิกา
ครับเวลาสิบหกนาฬิกาครับก็จะทำพิธี พระราชทานเพลิงศพกันอย่าง
ครับผม
เต็มเต็มที่ครับหรืออย่างเต็มรูปแบบเพราะว่ามันจะมีพระราชพิธีด้วยนะครับก็เป็นงาน เป็นกรณีพิเศษครับการพระราชทานเพลิงศพ ก็เดี๋ยวขออนุญาต กราบนมัสการหลวงพ่อเจ้าวาดได้ท่านจะได้บอกว่ามีกิจกรรมเตรียมพร้อมในงานตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อ
กราบนมัสการครับ
พร ในส่วนที่ได้ดำเนินการไปบางส่วนแล้ว เกี่ยวกับงานจัดงานตั้งแต่ได้ข่าว ว่าหลวงปู่จะได้ละสังขารมรณภาพลงไป ก็ได้รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ อาจารย์สรศาสตร์ศรีเพ็ง
ครับผม
ซึ่งเป็นลูกชาย ประสานงาน กับทางคณะสงฆ์ผู้บริหาร เพื่อมีการจัด งานพระราชทานพิธีเพลิงศพ ของหลวงปู่นวลเป็นกรณีพิเศษ เพราะโดยหลักแล้ว หลวงปู่ก็เป็นพระ อดีตประธานสงฆ์วัดปรือโพธารามของเรา
ครับ
ที่ คณะสงฆ์วัดปรือโพธารามได้ยกท่านขึ้น เป็นประธานสงฆ์ผู้อาวุโส อายุ พรรษาเยอะที่สุดในวัด ที่เราสักการะบูชาท่านกราบ นมัสการท่านประจำประจำ เพราะว่า คือเป็น ศิษย์ที่นับถือท่านไม่ว่าจะเป็นฝ่ายฆราวาสหรือฝ่ายสงฆ์ ในตำบลโพวง แม้กระทั่ง อำเภอขุนหาญ ท่านเจ้าคณะอำเภอขุนหาญก็ให้ความเคารพ อาตมาก็ ไม่ค่อยสันทัดเรื่องนี้ปานปานใดนะ
ปันไหน
ถ้าจริงๆก็พูดกันตามหลักจริงเนาะ
ครับ
คือเราก็ไม่ค่อยได้รู้เพณีที่พระพิธีอะไรเท่าไหร่
คือ ครับ
ในในส่วนนี้
ถือว่าเป็นประสบการณ์ครับหลวงพ่อ
เรื่องการ
ประสบการณ์ค่อยเรียนรู้ไป
เจริญพรบางทีเราเคยจะไปงานเขา
ครับผม เป็นงานเขา
แต่พอมาตัวเองก็ เดินซ้ายเดินขวาอันนี้พูดจากใจจริงนะ
ครับผมครับผม
มาก็พูดจากใจจริงว่ามันก็ชุลหุกหน่อยอะไรหน่อยการต้อนรับอาจจะ
มา
บกพร่องมั่งเออ ไม่สะดวกบ้าง
ครับ
แม้กระทั่งการเดินทางก็แล้วแต่
ครับ
อาจจะบอกกล่าวทางเดินทางป้ายอะไรก็ไม่สะดวกเพราะว่าไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นในวันนั้นแต่จะมีการพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่ด้วย
ครับ
แต่ด้วยว่า ท่านก็เป็นบิดาเนาะพูดถึงในทางฆราวาสก่อน
ครับ
แต่ได้มาเข้าในเพศบรรพชิตท่านก็สละทางโลกแล้ว
ครับ
แต่ด้วยสายเลือด ของท่านกับท่านรองผู้ว่าก็มาชื่นสารก็ยังเป็นสายเลือดเดียวกัน
ครับ
ในทางปฏิบัติก็ต้อง ตอบแทนบุญคุณท่านกตัญญูต่อท่าน แม้แต่อาตมาภาพนี้ก็เป็นลูกศิษย์ของท่านก็ ต้องทำตามปรารภของท่านไว้ ท่านก็ให้ความสำคัญ
ครูบาอาจารย์เนาะ
อาจารย์ของท่านจริง
ครูบาอาจารย์
ตามกำลังของตนเองที่ทำได้เท่าที่ทำได้ เริญพร
แล้วในส่วนของเรื่องของการเดินทางนะครับช่วยญาติโยมที่จะมาร่วมงาน ทางเข้า บอกพิกัดได้ไหมฮะว่าทางที่จะเข้ามาจากถนนหลักทางสายโชคชัยเดช มาถึงตรงหลักกิโลเมตรที่เท่าไหร่ประมาณนี้ครับ
เจริญพร
ดังๆเลย
ทาง
ในในส่วนที่
ดังๆครับ
ดังๆในส่วนที่ที่เข้าใจโดยโดยอาตมาภาพเข้าใจในส่วนตัวในการเดินทางนะ
เข้ามาหน่อยที่ครับ ครับเดินทาง
อาตมาก็ โดยสายหลักที่เดินทางถ้ามาจากต่างจังหวัดอาจจะเป็นอุบลสุรินทร์ศรีสะเกษก็ต้องผ่าน เส้นสองสีที่หลักอยู่แล้ว ถ้ามาจากทางไพรบึงก็ เข้ามาเสียหัวช้าง มาจากศรีสะเกษก็เข้ามาไพรบึง หรือ
มาเลี้ยวหัวช้าง
เลี้ยงหัวช้างเข้ามาถึง ที่ว่าเสียบ้านกลางที่
สี่แยกบ้านกลาง
ท่านนักข่าวว่าเมื่อกี้นี้แต่ว่าแค่ชื่อบ้านกลางก็ยังหาไม่เจอ
ครับ
นะพูดถึงนะอันนี้ผู้พูดจากใจจริงเพราะว่าป้ายเราไม่ได้ใส่ไว้
ครับ
แต่เดินทางมาหลักๆคือตรงนั้นก่อน ก็ ส่วนในทางของบ้าน ตะหมื่นตรงนี้ก็เข้ามาได้
ครับ
เข้ามาได้ตรงบ้านตะหมื่นเส้นหนึ่ง เข้ามาสู่วัดปรือ ทางอำเภอขุนหาญฝั่งโน้นก็เข้ามาทาง ผ่านบ้านสิบ้าน โพวง
อืม
แล้วก็ทางสี่แยกบ้านกรามตรงนี้แต่ก่อนเป็นสี่แยกครับก็จะเป็น เขาตัดถนนใหม่ไม่มีสี่แยกก็เหลือทางเข้าไปบ้านพิงกวย บ้าน ไรบ้านกรามศรีรัตนะ ถ้ามาทางนั้นก็ทะลุมาจากนั้นมาสู่บ้านพิงกวยบ้านคุณบ้านบ้านไพรบ้านกรามทะลุมาก็มาเจอ บ้านบ้านกรามแล้วก็วัดวัดกำมันพัฒนา
ข้อข้อข้อสังเกตคือมีโรงเรียนนะโรงเรียน
โรงเรียน
ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจคนสุรินทร์ทำดีวันนี้ เสร็จจากหลวงพ่อเจ้าวาดผมก็มาที่คุณนายแม่บ้าน มหาดไทยของท่านสรศาสตร์ศรีเพ็งท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับคุณนายครับวันนี้กิจกรรมในงานของคุณพ่อวันนี้ ภาคบ่ายจะมีอะไรบ้างไหมครับกิจกรรมต่างๆ
ช่วงภาคบ่ายจะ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 ยังไม่มีค่ะจะเป็นช่วง
มีภาคเช้าเลี้ยงเพล
ค่ะเลี้ยงเพล
อ๋อจะมีเลี้ยงเพลนะ
เลี้ยงเพลแล้วก็ภาคบ่ายก็จะมีอาจจะมีแขกทางไกล
อ๋อมา
คณะทางไกลมาเคารพ
ครับมาเคารพศพครับครับเพราะทราบว่าภาค
มาเคารพศพ ค่ะ
เพลนี้จะมีพระมาจากทุ่งมนนะได้ยินเห็น
อ๋อค่ะค่ะ
เห็น
ทราบค่ะ
ท่านหลวงพ่อประกาศว่าจะมาจากอำเภอปราสาท
ค่ะ ค่ะอ๋อค่ะ
จังหวัดสุรินทร์ที่จะมาร่วมฉันเพล
ค่ะอ๋อค่ะค่ะ
อยู่ที่นี่เจ้าวาดที่จากทุ่งมนนะแต่ว่า วัดต้องถามหลวงพ่อหลวงพ่อจะรู้ดี
ค่ะ
ครับทางนี้ก็เป็นพี่เป็นพี่สาวของท่านสรศาสตร์ศรีเพ็งนะคุณป้าด้านนู้นอันนู้นพี่สาวใหญ่
หลานหลาน
เพราะหลาน
นี่กันหลานค่ะ
อันนี้มีศักดิ์เป็นหลานนี่ก็เป็นหลานหลานท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านสรศาสตร์ศรีเพ็งก็พวกเราก็มาร่วมงานนะช่วงเช้ามาดูครับ มาดู ในการที่จะจัด
จัดเตรียมค่ะ
งานจัด ระเบียบอย่างไรอะไรแบบไหนผมก็พยายามเช็คเส้นทางและที่เลี้ยวเข้ามาจากบ้านกรามบ้านกรามก็ผมก็โทรบอกท่านท่านรองผู้ว่าเพราะตอนวันนี้ท่าน มีงานเร่งด่วนที่ผู้ว่ามอบหมายงานประชุมภาคเช้าภาคบ่ายนะ
ค่ะใช่ค่ะ
ท่านก็ยังยังไม่เสร็จภารกิจท่านก็น่าจะมาถึงเย็นๆนะเดินทางมาถึงที่ที่วัดนะ วันนี้ทีมงานของพวกเราเพจคนสุรินทร์ทำดีเราก็มาถ่ายทำเพื่อ ประชาสัมพันธ์บอกบุญพี่น้องบ้านใกล้บ้านไกลที่รู้จักกับท่านรองผู้ว่ากับ หลวงพ่อที่ท่านมรณภาพนะครับวันนี้เราก็ได้สนทนาธรรมกับหลวงพ่อแล้วคุณนายมีอะไรที่จะฝากบอกญาติพี่น้องเราเชิญเลยผ่านเพจคนสุรินทร์ทำดีเชิญเลยครับ
ค่ะ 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 ขอบพระคุณทุกท่านค่ะที่เป็น เอฟ ซี ท่านรองด้วยนะคะ <laughs> ก็ยังไงก็
ครับติดตาม
ถ้าสะดวกนะคะรบกวน เรียนเชิญดีกว่าค่ะไม่รบกวนนะเรียนเชิญมาร่วมร่วมบุญกันค่ะ
ครับผมครับผม ครับ ร่วมบุญด้วยกัน
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าจะงานจะมี
วันที่สิบหก
ไปถึง วันอาทิตย์เลยค่ะอาทิตย์
วันอาทิตย์อาทิตย์ที่สิบหกนะครับพระราชทานเพลิงศพก็สิบหกนาฬิกานะครับสิบหกนาฬิกาของวันที่สิบหกตรงกันเลยหกหนึ่งหนึ่งหกโอ้ยโทษครับ
สิบหกค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับเวลาเวลาเวลาครับเวลา
<laughs> ค่ะก็จะมี
ครับคุณนายต่อ
ค่ะก็ทาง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 คณะเจ้าภาพอ่ะจะเป็นของทางคณะสงฆ์แล้วก็ทางคณะของลูกหลานจะเป็นเจ้าภาพร่วมกันค่ะ
ครับผม
ในงานก็จะ มีพิธีสมโภชด้วยนะคะหลังจากที่พระราชทานเพลิงและกลางคืนก็มีพิธีสมโภชก็จะเชิญทางคณะอ่า
ครับผม ครับผม
คุณแม่น้ำผึ้งกับท่านของ พี่ดาก้ามีอาค่ะท่านจะมาช่วงช่วงช่วงกลางคืนจะมาสมโภชใช่ใช่ค่ะ
ดาก้า ครับครับ ครับการการละเล่น การแสดงให้พี่น้องได้
ค่ะ
สนุกสนานเนาะได้พักผ่อนหย่อนใจ
ค่ะ ค่ะจะมีทุกวันนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางท่านหลวงพ่อท่านได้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 พูดไว้ก่อนหน้านี้ว่า
ครับผม ครับครับ
อยากให้ประชาชนพี่น้อง ได้ไม่ต้องเข้าอะไรนะสุขทุกโศกมากค่ะให้แบบ
ทุกโศกให้มีความสุข
ค่ะให้มีความสุข
ครับให้จิตใจเบิกบานสนุกสนานครับ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะก็เลยท่านรองผู้ว่ากับทางคณะสงฆ์ก็เลย ปรึกษากันว่าจะจะมีการสมโภชช่วงกลางคืนด้วยค่ะก็เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องที่เป็น
ครับ ครับผม ครับ
เอฟ ซี คุณแม่น้ำผึ้งหรือของคุณพี่ดาก้า
เอฟซี ครับ มารวมกันเลยมาสนุกสนานด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ ครับวันนี้เราก็ได้สัมภาษณ์คุณนายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะเก็บ
ค่ะ
บรรยากาศ ในรอบสถานที่ที่เราจะวางเมนลอยครับเดี๋ยวค่อยเจอกัน ครั้งต่อไปครับเดี๋ยวขอดำเนินการถ่ายทำก่อนครับ
ค่ะ
ครับตอนนี้ทีมงานเพจคนสุรินทร์ทำดีก็พาหลวงพ่อเจ้าวาดนะ เดินดูสถานที่ที่จะเตรียม ทำเมนลอยอยู่ด้านนอกนะครับตอนนี้เรากำลังจะเตรียมสถานที่ ตอนนี้เราก็พาหลวงพ่อเดินหลวงพ่อครับไอ เมนเมนเมน เมนเมนจะอยู่ตรงกลางหรือเปล่าครับ
ตรงกลางตรงกลาง
ตรงกลางนี้เนาะ
ปัวปัวเหรอ
แล้วแล้วทางทางด้านนู้นน่ะหลวงพ่อเป็นที่พักของสงฆ์หรือ
นี่เป็นตรงโต๊ะหมู่
โต๊ะหมู่
อ่าแล้วก็ที่ประธานสงฆ์
ครับผม ที่ประธานสงฆ์
อาจสงฆ์อาจสงฆ์อ่ะ
อ่าอัดสงฆ์อัดสงฆ์อัดสงฆ์ แต่พื้นที่สวยนะหลวงพ่อเนาะผมว่าตรงนี้ตรงนี้น่าจะอนาคตเป็นโบสถ์บ้าง
ไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกัน
เนาะ
ไปวางแผนไว้งั้น
ครับผม
ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่ประธานฝ่ายฆราวาส
ฝ่ายฆราวาสอยู่ด้านนู้น
ทิศเหนือ เราข้างจึ้งข้างจึ้ง
อ๋อ
นี่คือแม่บ้านบ่นี่
เมน บ้านบ้านบัดเกินบัดอ่ะเมนนี้เธออยู่ไรเรา
เออ
ประมาณชนะมั้ย
ปี ปีห้าสี่
ปีห้าสี่อ๋อไม่กี่ปี
สี่
อ่าข้างนอกคือตอบตื้อบ่ห้องน้ำบ่เราห้องน้ำเก่าแก่บ่
อ๋อกันตอบตึกนู้นมันเป็น กันโควิด
อ๋อ
กี่เลยเธอเธอชั่วคราวเอาเอาโควิด
ที่ที่พักโควิด
มม มพักโควิดหนึ่งสลานี่
อ๋อเอามากักตัว
เออกักตัว
กักตัวโควิดอืม
กันเลยกี่เธอสำรองตู้อ้อยใช่ไหม
บาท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 
ตัว แต่ห้องน้ำข้างนู้นก็ห้องน้ำบอลพักศพข้างนู้น
บาท
ส่วนห้องน้ำข้างกรอยนี่ก็ข้างกรอยสลา
อ๋อกรอยสลากรอยสลา
เป็นห้องน้ำมุยอุด
เตะได้รอได้หรอ มันเมื่อเวลาได้ได้เว
ตามสมควรก็อาจจะ
บาท
ตอนนี้เธอ
ตอน วางวางนี่เขาก็
นี่ดาเมนลอยแน่นอน
สนอง
เมนลอยอยู่ตรงกลางเมนลอยอยู่กลาง
สภา
อยู่ตรงกลางเลย
คือสภาวัฒนธรรมคือถือเต้าของกีนั่นอ่า
บาทบาท
ที่ก็วางแผนของกีเนาะ
อืมอืม
แล้วก็อนุโมทนาขอบคุณกีอย่างนับเลยในการวางแผนเอาปรับเนี่ยคำแนะนำนะ
ครับผม นี่ดินดินเราถมใหม่ไหมหลวงพ่อหรือว่าดิน
อันนี้นี่ทำใหม่ตรงนี้
โอ้สวย
ดินดินดินเก่าเนาะเนาะดินเก่าหาเทียบเนาะ
โอ้ระดับเนาะระดับดินเก่า
ดินเก่าอยู่ข้างล่างฝั่งโน้น
ล่าง นี่
ดินเก่า
ตรงนี้ดินใหม่หมดอ่าไม่เอา
ใหม่ตรงแต่แข็งอ่ะหลวงพ่อ
อืม
ถมนานหรือยังนี่
ตอน สุสีสลาสลาเจ็ดปี
อ๋อ
ประมาณเจ็ดปี
ประมาณเจ็ดปี
นี่น่าจะประมาณเจ็ดปี
โอ้สุดยอดสวยๆผมชอบดินอ่ะ
ตัวอะไร
มันพื้นที่มันไม่ไม่แออัดไม่เกะกะต้นไม้ก็อยู่เป็นโซนของต้นไม้ถ้าโยมร้อนโยมไม่นั่งเล่นใต้ต้นไม้
เตรียมตัว เตรียมตัว
ถ้าท่านพระเนนต้องการร่มก็นู่นต้นไม้เงียบๆไม่ต้องเข้ามา
ตัว
ให้ ระวินระเวีย ครับหลบอยู่ตามต้นไม้นั่งปฏิบัติธรรม
ตัว
ครับนั่งสมาธิสบายผมว่า
กำลังดำเดิมเอาเวียเกิดเดิมติดครับคงเดิม
บาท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 อืม
ตะเคียนเดิมซัก
นี่นี่นี่
เดิม ไอ้ มะค่า
มาค่ามาค่ามง
หลัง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 ดำหลังดำ คือ
เนี่ยเวลามันขึ้นมาชั่วลูกชั่วหลานเนาะ
ตัวอะไร
มันจะเป็นร่มไม้ชายคาที่ดีมากเลยอ่ะ
บ้านเออ
ผมชอบนะบรรยากาศ
ก็ก็ก็ดูดูเหมาะดูเหมาะ
มันมันแบ่งโซนได้โซนต้นไม้ ด้านนู้นด้านนู้นตรงฉัน
นั่นมันก็เดิมประใส่นั่น
ระไซอ๋อ
นะปรีปรีจักไปเดิม
ปรีจ่าปรีดบจ้า
ดบจ่า
ดบจ้า
อันนี้ก็ดบจ่าอ๋อเห็นนั้น
เออปันมาปรับปรุงอยู่
อืมคือ
บันละออแย่ไหมน่ะ
มันจะไอ้ศพแตรนะ มันมาสลาข้างข้างนอกติ๊กนะ
อืม อืม บาท
อ่าไอ้วิดอมนะ
อืม
เป็นข้างสระยิมเกินเกิดวดกัดว่านะ
บาท
อ๋อโอ้แม่แม่ก็ เลือกตรอก
บาท
ปวด มันอ่อยถือพิธี ทาง บนขโมยบนไอ้แก่นะ อ่า ที่ทำไมก็ประรุปมันนี่ก็ลูกเอานุ่นก็เป็น จากตุ่มตุลาการไปเดิม
บาทบาทบาท
เอานู่นนะ
บาท
พ่อนวลนี่
อ่าหลวงพ่อนวลครับ
ถือว่าเป็นกรรมการเบิดไปเดิม
เก่าแก่
เก่าแก่
คนเก่าคนแก่ครับผม
คนเก่าแก่ นั่นแหละ แม้แต่เตาเรื่องไอ้หนึ่ง อ่าเคลียร์เคลียร์เคลียร์คลายเองเจ้านะคลี่คลายจะเกิดก็เป็นผู้นำตลอด
ครับ อ
ในการประสานงานในการเจรจาในการประสานปรองดองอะไรพวกนี้นะ
ืม ครับผม ครับ
อ่าคือจะเป็นบุคคลที่สาธารณะได้ก่อนนะ
ครับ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 
อ่าผู้นวลนะ อ่าโดยโดยโดยตอนเป็นฆราวาสนะมันเกิดนะ
ครับ
นะครับ จัตุตุลาการนะเขาเรียกเรียกจากไม่เรียกจัตุตุลาการเนาะ
ครับ บาทบาท
จากไม่เรียกเฮาจอนกันนะ
บาทบาท
อ่าก็เป็นที่เคารพนับถือของ อิสระเสอ่ะเนี่ยนะอ่าเป็น
ครับพี่น้อง ครับได้มาสัมภาษณ์หลวงพ่อเจ้าวาด ประวัติ หลวงพ่อนวลที่ท่านมรณภาพ คุณพ่อของท่านรองผู้ว่าสรศาสตร์ศรีเพ็งรองผู้ว่าจังหวัดสุรินทร์ ท่านทำคุณงามความดีมามาก ครับศาลานี้ก็ หลวงพ่อนวลเป็นผู้สร้างผู้
ร่วมกัน อุปถัมภ์หน่อย
ที่ท่านอุปถัมภ์ที่มรณภาพแล้วท่านทำมามากเมนก็ใช่ครับ
อ่า อ่า
ด้านนู้นเมนครับ
ร่วมอุปถัมภ์ร่วมกันกับพระโย
ก็เป็นผลงานครับผลงานของหลวงพ่อนวล
กับคณะยอดโยไป
ที่ท่านมรณภาพนะ
เป็นตัวตั้งตัว
ตัวตั้งตัวตีนะแต่ท่านไม่หวังลาภยศตำแหน่ง
ใช่
ท่านไม่เคยเรียกร้องว่าอยากเป็นเจ้าวงเจ้าวาด
ใช่
ท่านเป็นพระ นักปฏิบัตินักสร้างนักธรรม ครับเป็นเป็นพระที่จิตใจงาม
อืมให้กำลังใจลูกศิษย์ลูกหา
ครับ ครับให้กำลังใจลูกศิษย์ลูกหาคือท่านไม่ต้องการลาภยศสรรเสริญท่านขออยู่เบื้องหลังมาตลอด
หรือเปล่า
ครับ พระ รูปต่างๆก็รักท่านพระเณร ครับพระอุปัชฌาย์ก็รักเพราะว่าท่านสร้างมานานแล้วครับหลวงพ่อนวลครับวันนี้ทีมงาน คนสุรินทร์ทำดีก็ได้มาสัมภาษณ์หลวงพ่อและก็มาถ่ายทำเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวโอกาสหน้าทีมงานคนสุรินทร์ทำดีก็จะมาถ่ายทำให้หลวงพ่อใหม่วันนี้เราขอจบการสัมภาษณ์ในงานศพ ของหลวงพ่อนวลในเพียงเท่านี้นะครับขอสวัสดีครับ
ครับเจริญพรสาธุ
ถ้าปฏิบัติธรรมแล้วก็นู่นเดินเข้าป่านู่นตามร่มไม้อยู่อย่าง
ทางนี้ทางนี้ก็ปรีกันออกนะ
แบบนั่ง แล้วป่าสิหลวงพ่อปรี
ปรีธรรมชาติปรีธรรมชาตินะครับ
ดบเออ
ธรรมชาตินะครับ
บาทเนี่ยป่าธรรมชาติเนี่ยหลวงพ่อบอกป่าธรรมชาติเนี่ยทั้งหมดเลย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
นู่น
ฝั่งนี้ไป
เอาฝั่งนี้ไปป่าธรรมชาติหมดเลย
ไม่จะถนนกุฏิก็เป็นการเสริมแต่งไป
อ่าปรุงใหม่
ถูกไหมเสริม
ปรุงเสริมไป
แต่ส่วนปรีเขาเอาปรีธรรมชาติเราไว้ไว้ถาวร
ถาวร
ถาวรเลย
ครับผมโอ้สุดยอดสุดยอดเราเลย
ประมาณประมาณใบไรบุญไรนะเนาะ
อืม
ผมน่าจะ กรอยกรอย
วันนี้ทีมงานเพจคนสุรินทร์ทำดี
สร้าง
ก็มาที่วัด
สร้างสิบห้าเก้า
มาเจอหลวงพ่อ วัดทุ่งมนโดย
วัด
วัดอุทุมพรโดยบังเอิญครับท่านก็เดินทางมาร่วมบุญด้วยกันที่ อำเภอขุนหาญครับพูดง่ายๆอำเภอขุนหาญ ครับท่านหลวงพ่อ วันนี้ที่หลวงพ่อมาให้กำลังใจที่วัดนี่หลวงพ่อ ก็ผมก็ดีใจครับที่มาไม่คิดว่าจะเจอหลวงพ่อเห็นหลวงพ่อประกาศว่าจะมีพระมาจากทุ่งมนผมยืนฟังอยู่ เมื่อเช้าไม่รูปไหนเนาะพอจะรู้จักบ้างไหมก็มาเห็นอ๋อหลวงพ่อเราเอง ครับหลวงพ่อมีอะไรจะสนทนาธรรมฝากญาติโยมที่จะมาร่วมงานพระราชทานเพลิงศพวันที่สิบหกเวลา สิบหกนาฬิกาของหลวงพ่อนวลครับเชิญเลยครับหลวงพ่อผ่านเพจคนสุรินทร์ทำดีได้เลยครับ
แล้วก็ อาตมาภาพก็ได้ ได้รู้จัก ท่าน รอง แต่ยังไม่ได้เห็นหน้ากันนะ
ครับ
ได้รู้จักผ่านโยม
เอฟซีเอฟซี
ที่ให้ช่วยเรื่องเอ่อช่วยเรื่อง ที่ดินของวัดอุทุมพร
โอ้ครับครับ
ได้ให้ รองผู้ว่าได้ช่วย นะ
ผลักดันต่างๆปัญหาที่เกิด
ในเรื่องของในเรื่องของเอกสารเรื่องของการประชุมอะไรต่างๆก็เลย
ครับผมครับผม
ก็มีโอกาสว่าได้ได้ยินว่า หลวงพ่อ หลวงพ่อนะเป็นเป็นพ่อของท่านรองเนาะ
ครับครับครับ
ก็ตอนแรกว่าเออยังยังอยู่ดี <laughs> ที่ตอนตอนตอนนั้นนะว่าว่าได้ข่าวว่าท่านมรณภาพก็
ผมไปบอกเขา
ได้มีโอกาสได้ ชวนญาติโยมมาร่วม
ก็เดินมาถามอีกผมก็ตัด
มาร่วมกราบนมัสการศพของหลวงพ่อแล้วก็ถือว่านะหลวงพ่อเป็น
ป้า
เป็นพระมหาเถระนะที่ได้ เป็นของของวัด วัดอะไรนะวัดภู
วัดปรือโพธาราม
วัดปรือโพธารามเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าท่านเป็นพระมหาเถระที่ได้ ร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์ก่อสร้าง เสนาสนะในวัดแห่งนี้ก็ถือว่าท่านเป็น ที่เคารพ รักของศิษยานุศิษย์ทั้งบรรพชิตและก็คฤหัสถ์นะก็ถือว่า ทำให้วัด เจริญรุ่งเรือง <coughs> นะเป็นที่รู้จักเป็นที่เคารพของผู้คนเนื่องจากว่าลูกของหลวงพ่อก็ เป็นถึงระดับรองผู้ว่านะก็ถือว่า
ผู้ว่า ครับผม
ก็ญาติโยมท่านใดที่ รู้จักมักคุ้นหรือก็ มีโอกาสนะได้ มาร่วมบุญนะในการ ในการครั้งนี้เนื่องจากว่าหลวงพ่อเป็น หาโอกาสได้ยากที่เราจะได้ทำบุญกับพระมหาเถระที่ ได้ละสังขารได้มรณภาพในผ้าเหลืองก็ถือว่าเป็นสิ่งที่หายากก็เพราะฉะนั้นก็หลวงพ่อท่านก็เป็นผู้ แต่ก่อนก็เป็นข้าราชการเนาะ
ครับ
เป็นข้าราชการแล้วก็ได้สละ หลังจากเกษียณอายุนั้นก็ได้มาบวชนะเพื่อที่จะ ศึกษาธรรมตามรอยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อ ขัดเกลากิเลสของตนเองนะในวัดสุดท้ายของชีวิตถือว่า เป็นการบำเพ็ญบารมีที่สำคัญนะว่าหา หาโอกาสได้ยากนะที่จะมีโอกาสได้ บวชแล้วก็ มรณภาพในผ้าเหลือง ก็ได้ได้มีโอกาสก็มาร่วมนะบุญในเรื่องวันสุดท้ายก็คือวันพระราชทานเพลิงศพก็วันที่
สิบหกครับ
สิบหกนะตรง
เวลาสิบหก
เวลา สิบหกนาฬิกา กรกฎาคมนี้เนาะก็เชิญชวนญาติโยมถ้ามีโอกาสก็ได้มาร่วมกันนะเนื่องจากว่า ท่านนะผู้ว่า สร
พิจิตร
สรศาสตร์เนาะ
รองสรศาสตร์ศรีเพ็ง
ท่านรองท่านรองสรศาสตร์นะท่านรองสรศาสตร์ ศรีเพ็งก็เป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัด
สุรินทร์
สุรินทร์ในปัจจุบัน
ครับผม
ญาติโยม ก็ มีโอกาสก็มาร่วมนะเรียกว่าพระภิกษุสงฆ์สามเณรในละแวกนี้ในเขตอำเภอขุนหาญก็น่าจะมาเยอะ
ครับ
แล้วก็มักที่มักคุ้นนะก็จะมาร่วม ในพิธีดังกล่าวก็อาตมาภาพก็ขอเจริญพรนะเจริญพรเชิญชวนญาติโยมเนาะได้มาร่วม บุญในครั้งนี้โดยทั่วกันเจริญพร
สาธุ ได้
หนึ่งสองสาม
ครับวันนี้เราก็ได้เป็นเกียรติจาก หลวงพ่อมาจากทุ่งมนนะ ท่านได้ มาร่วมบุญด้วยกัน ครับกับหลวงพ่อนวลครับพ่อของท่าน รองผู้ว่าสรศาสตร์ศรีเพ็งในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกียรติในงานครับ ระดับพระผู้หลักผู้ใหญ่ท่านได้มา ร่วมบุญครับในวันนี้ จัดได้สวยมากครับจัดได้สวย ระดับตำบลนะฮะ ระดับตำบลนี่จัดดอกไม้ได้สวยครับ วางเป็น เป็นที่เป็นทาง นี่น่าจะเป็น อ่าอ่า อ่าโรงโรงของการงานฝีมือ ของชุมชนนั้น สมัยโบราณโบราณเขาจะทำอย่างเงี้ย ใช้แรงงานคนตี ตีไอ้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 ลายดอกดอกไม้อ่ะ
ครับลายดอกบนบนบนโลง
อืม เป็นโรงไม้
ครับเป็นโลงไม้
ไม้แล้วก็ตีใช้ ช่างมีฝีมืออ่ะ ช่างมีฝีมือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เจียงเจียงโมกิน